ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัว ไปครับ
เอาเลยครับ ออกสตาร์ทกันมาในเกมที่สองครับ มีคนใส่คอตัวเล็กด้วยนะ ก็เป็นทางด้านจอด้านล่างคือโปเกมอนนั่นเองนะ ตอนนี้ทางด้านของทั้งสามคนนะครับผมมีโอ้โหทางด้านจอซ้ายครับคุณวีไบรฮาร์ดเร็วมากเร็วแบบเร็ว
โปเกมอน ไบฮาร์ด ไวมาก
top speed สุดๆครับคนนี้โอ้โหเร็วจริง และทางด้านของฝั่งทางด้านโปเกมอนกับเมโอเป็นปี้อยู่
เอาโปเกมอนกำลังจะโดนแซงหรือเปล่า
อ่ะนะฮะ
อ่ะ
เสียงผมสะท้อนใช่ไหม
ไม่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  เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โทษทีโทษทีเมื่อกี้เสียงผมมันสะท้อนตัวเองโทษทีโทษทีเอามานะครับผมแล้วกลับมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
อ๋อ
ตอนนี้ใครเป็นยังไงกันบ้าง เหมือนคนที่ตามอยู่หลังท้ายเลยจะเป็นโปเกมอนนะครับ แต่ทางด้านของตัวไบฮาร์ดนะก็ยังคงนำอยู่ใช่ไหมหรือเปล่า
ใช่ครับไบฮาร์ดนำอยู่ครับตอนนี้
ไบฮาร์ดยังนำอยู่เหมือนเดิมนะฮะตามมาด้วยทางด้านของเมนโป
โปเกมอน เฮ้ยเอาโปเกมอนกำลังจะแซงไบฮาร์ดแล้วครับ
เกมอนนะครับผม อูบี้กันนะสองคนจังหวะนี้แต่ทางด้านของไบฮาร์ดเหมือนจะกดถูกจังหวะมากกว่า ก็เลยทำให้ฉีกหนีออกไปได้ ในเส้นตรงทางด้านของรองสุดท้ายครับผมก่อนที่จะขึ้นทางด้านทางซิกแซกด้านขวาไม่ใช่ด้านซ้ายนะครับหลงทิศแล้วนะครับผมโอ้โหและครูตัว เอส อย่างนี้ดูตัว เอส เอายังไงติดนิดหน่อยมีทางด้านโปเกมอนบีเข้ามาทางด้านโปเกมอนเหมือนจะแซงยังไงโอ้โหสลับกันแซงครับผมตอนนี้ขึ้นนำสลับกันอยู่และกลายเป็นทางด้านของตัวโปเกมอนครับผมแซงยาวๆแซงยาวๆแล้วไหลไปสไลด์ลงไปทางด้านตอนนี้ครับไบรฮาร์ดไล่ตีพยายามเร่งเครื่องตามเข้ามาแต่ก็โปเกมอนเข้าสู่ช่วงทางตรงและกดเป็นสไลด์ยาวๆเป็นสไลด์ยาวๆมาและทางตรงตรงนี้ก็จะเข้าสู่วับไบฮาร์ดตามมาติดและเข้าวับพร้อมกันโปรมากโอ้โหทางด้านโปเกมอนจอลงไว้บ้างและไบฮาร์ดยังไงไบฮาร์ดจอไม่ลงครับผมเอาและเองลุดไปแล้วผมเอาเลยครับกลายเป็นว่าทางด้านของโปเกมอนนี้ตอนนี้นำแบบชิวๆเลยหรือเปล่าครับไบฮาร์ดจะกลับมาได้หรือไม่ฮะ
โอ้ยเข้ามาพร้อมกัน เอาเลยไงไบฮาร์ดจอค้างไปหรือเปล่า โอ้โห
และต้องมาลุ้นกันครับว่าทางด้านของโปเกมอนเนี่ยจะจำเส้นทางได้หรือเปล่าฮะ โอ้โหฮะไบฮาร์ดเร็วจัดจนหลุดออกไปเลยฮะ ยังไงกันครับเนี่ย โอ้โหอ่ะ
กลับมาไม่คิดว่าไม่คิดว่าน่าจะทันแล้วนะครับผมเพราะว่าโปเกมอนนี่นำไปครึ่งทางได้แล้วนะครับ แล้วแบบโอ้โหโปเกมอนนี่ผมต้องบอกเลยนะว่าเหมือนต่อให้นะครับเพราะว่าใส่คอสตัวเล็กด้วยนะการมองทิศทางนี่ยากด้วยนะใส่ตัวเล็กเนี่ยเหมือนแบบอื้อหือหยามคู่ต่อสู้จัดๆนะครับใส่ตัวเล็กมาแต่เอาชนะได้นะ
ไม่แต่เขามีนี่ไงปีกไงเห็นไหม
โอ้โหมันเด่นใช่ไหม
ใช่ปีกมันทำให้แบบว่ากะทิศทางได้ง่ายขึ้นเพราะมันกว้างอ่ะตัวมันกว้าง
แล้วเราจะได้ยังไงนะปีกต้องทำไงนะ
ต้องไปอ่าเก็บหินแดงนะฮะสามสิบอันแล้วก็คราฟสามสิบเอ็ม โอเคนะฮะก็เข้าเส้นชัย
โอเค tie-in แบบเนียนๆนะครับแล้วก็ผู้ชนะในรอบที่สองก็คือโปเกมอนครับผม